อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ขอต้อนฮับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า ช่วงอู้จ๋าสนทนาในวันนี้เจ้าคุณผู้ชม เฮามีแหมนึ่งประเด็นตี้พลาดบ่ได้ นั่นคือเรื่องของก๋านส่งเสริมสุขภาพผ่านก๋านเต้น รวมไปถึงก๋านส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมผ่านดนตรีปื้นบ้านของเฮาเจ้า ในพื้นที่จังหวัดลำปางเปิ้นได้มีก๋านส่งเสริมตึงสองด้านเนี่ยไปพร้อมๆ กั๋น แล้วเปิ้นก็จะมีก๋านจัดกิจกรรมใหญ่สองงานเลยตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้เจ้าเฮาจะมาอู้จ๋ากั๋นในเรื่องของลำปางม่วนคึ ดนตรีม่วนใจ๋ เต้นสุขภาพดีประจ๋ำปี๋ 2025 นะเจ้า และในรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า เฮาก็ได้ฮับเกียรติจากแขกฮับเชิญสุดพิเศษ นางสาวตวงรัตน์ โล่สุนทร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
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 มีสองงานหลักๆ ใหญ่ๆ เลยปี๋นี้ตี้จัดขึ้นนะเจ้า ในนามของ อบจ. จังหวัดลำปาง กำนี้เฮาขออู้เป๋นสองภาค สองงาน สองประเด็นหลักใหญ่ๆ กั๋นก่อน เอาอู้เถิงเรื่องของงานดนตรีปื้นบ้านกั๋นก่อนละกั๋นเจ้า ตี้มาตี้ไปวัตถุประสงค์มันเกิดขึ้นอะหยังได้จาใด แล้วก่อนหน้านี้เฮาได้มีก๋านส่งเสริมจาใดพ่องเจ้า
เจ้า ก็งานประลองดนตรี
เจ้า
ของเยาวชนคนลำปางนะเจ้า ก็ปี๋นี้เฮาจัดกั๋นในวันตี้ 7 8 มิถุนายนตี้จะเถิงนี้นะเจ้า
เจ้า
เฮาเกยจัดเตื้อนึ่งเมื่อ 2 ปี๋ตี้แล้วนะเจ้า อันนั้นเป๋นก๋านประกวดแบบโอเพ่น คือตึงรวมทั้งเยาวชนแล้วก็รวมทั้งประชาชนทั่วไป
เจ้า มาเต๊อะมาเลย
มาเต๊อะมาเลย บ่ได้
<laughs>
ก๋ำหนดจ๋ำกัดอายุเนาะ ต๋อนนั้นก็ได้แชมป์เป๋นวงของตางเจียงใหม่ เพราะอันนั้นเป๋นระดับภูมิภาคเหมือนกั๋นนะเจ้า วัตถุประสงค์ของ อบจ. ลำปางก็ต้องก๋านตี้จะส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านหื้อคงอยู่ ต้องก๋านตี้จะสืบสานฮักษาไว้เนาะ เจ้า เพราะทุกวันนี้ก็จะหายากลงไปเรื่อยๆ เจ้า อย่างสมัยก่อนเนี่ย เฮาจะมีวงปื้นบ้านไปบรรเลงในงานทั่วไปของชุมชน งานศพ งานบุญ งานอะหยังต่างๆ เจ้า เดี๋ยวนี้ก็จะหันน้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอาชีพตี้เป๋นเรื่องของดนตรีพื้นบ้านเนี่ย ถือว่าเป๋นอาชีพตี้สำคัญในสมัยก่อน ต๋อนนี้ก็เริ่มลดน้อยถอยลง อบจ. ก็ต้องก๋านตี้จะสืบสานอันนี้ไว้
เจ้า
เฮาก็จะต้องเริ่มตั้งแต่เยาวชนเนาะเพราะว่า
แม่นเจ้านี่สำคัญ
บ่มีนักดนตรีรุ่นใหม่ๆ ขึ้นมาเติม นักดนตรีรุ่นเก่าๆ ก็จะหายกั๋นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เจ้า สำคัญตี้สุดเลยก็คือต้องส่งเสริมหื้อเยาวชนหันมาฮักษาวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านไว้นะเจ้า
นะเจ้า อันนี้เฮาเป๋นก๋านบ่มเป๋นเมล็ดน้อยๆ เป๋นต้นกล้าน้อยๆ เลย ใจ้ เพราะว่าถ้าเฮาได้มีก๋านส่งเสริมเปิ้นตั้งแต่น้อยเนี่ย เจื้อได้ว่าใหญ่มาเปิ้นก็ต้องมีก๋านสืบฮีตต๋ามฮอยคนเฒ่าบ้านเฮาในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีตวย
ถูกต้องแล้วเจ้า เจ้า เพราะฉะนั้นเวทีตี้เฮาจะจัดเนี่ยก็ถือว่าเป๋นก๋านเปิดโอกาสหื้อกับเยาวชนได้มีโอกาสมาแสดงออก
เจ้า
ก๋านตี้เฮาจัดประกวดเปิ้นก็จะได้ไป ฝึกซ้อมเนาะ ไปเฮียนฮู้เพิ่มเติม นอกจากจะเป๋นก๋านตี้ฮักษาวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านแล้วเนี่ย น้องๆ เยาวชนก็จะได้เพิ่มทักษะหลายๆ เรื่อง เจ้า ตั้งแต่เรื่องของก๋านทำงานเป๋นทีมเนาะ เรื่องความคิดสร้างสรรค์ เจ้า ในก๋านตี้จะสร้างสรรค์ดนตรีของตั๋วเก่าขึ้นมา และก๋านประกวดของเฮาก็บ่ได้เน้นแบบอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านอย่างเดียว เจ้า เฮาต้องก๋านความร่วมสมัยเข้ามา อ๋อ เพราะฉะนั้นน้องๆ เยาวชนเนี่ยสามารถตี้จะผสมผสานดนตรีพื้นบ้านกับดนตรีสมัยใหม่ จะเป๋นป๊อป จะเป๋นร็อก จะเป๋นฮิปฮอป ก็สามารถทำได้ จะเป๋นแจ๊สก็ได้นะคะ เจ้า โอ้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆ เลย
ใค่หันเนาะเหมือนกั๋นนะเจ้า เจ้า เพราะว่าภาพก๋านเงื่อนไขก๋านประกวดเนี่ยเปิ้นเปิดโอกาสละ บ่าเดี่ยวนี้คือลองรอแค่ว่าหื้อน้องๆ เนี่ยได้มาโชว์ของแค่นั้นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าแจ๊สกับดนตรีพื้นเมืองเนี่ยจะเข้ากั๋นจะใดหา
โอ้ เนาะ จัดเข้ากั๋นเลย เกยฟังมาก่อน
<laughs>
มีค่ะ
เจ้า
มันอยู่ตี้ความคิดสร้างสรรค์ของคนจะเอามารวมกั๋น
ในก๋านออกแบบดนตรีว่าจะเป๋นท่วงทำนองอะหยังจะใดนะเจ้าเนาะ ใช่แล้วเจ้า แสดงว่าในปี๋นี้ก๋านคัดเลือก มันก็ต้องมีความพิเศษนักขึ้นกว่า 2 ปี๋ก่อนตี้เฮาเกยจัดตี้ผ่านมาตวยแม่นก่อเจ้า เพราะว่าเฮามีความหลากหลาย
ค่ะ ก็ 2 ปี๋ตี้ผ่านมาเฮาก็ทำงานร่วมกับมูลนิธิอาจารย์สุกรี เจริญสุขนะเจ้า เจ้า ซึ่งเปิ้นก็ถือว่าเป๋นปรมาจารย์ทางด้านดนตรีนะคะ แม่น ของมหาวิทยาลัยมหิดล เจ้า และเปิ้นก็ต้องก๋านตี้จะส่งเสริมหื้อเยาวชนเนี่ยได้มาฮักษา เจ้า ดนตรีพื้นบ้านไว้ ปี๋นี้เปิ้นก็ยังมาทำงานร่วมกับเฮาอยู่เนาะ เปิ้นจัดระดับภูมิภาคใน เจ้า สี่ภูมิภาคเลยนะคะ เจ้า ตั้งแต่ภาคเหนือ อันนี้มาก่อนเลย เจ้า เฮาจัด 7 ถึง 8 มิถุนาเนี่ย ถือว่าเป๋นภาคแรกตี้ได้จัดประกวดกั๋น หลังจากนั้นก็จะเป๋นภาคใต้ ภาคอีสาน แล้วก็จะไปเป๋นภาคกลาง พอได้แชมป์ของแต่ละภาคแล้ว เปิ้นก็จะเอาไปจัดในระดับประเทศตี้ The One Bangkok นะคะ เจ้า ประมาณเดือนสิงหาคม โอ้ อันนั้นก็จะมีเงินรางวัลสูงมากนะคะ เจ้า เท่าที่แอบกระซิบมานี่ได้ยินว่าเป๋น 100,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับวงตี้ชนะจากทั้งสี่ภูมิภาค สี่วงเอามาแข่งกั๋น พอได้แชมป์ประเทศแล้วก็ถือว่าเป๋นความสามารถทางดนตรีของน้องๆ
เจ้า เจ้า
ทีนี้มาในส่วนของภูมิภาคเฮา ซึ่ง อบจ. ได้มาร่วมจัดในภูมิภาคเหนือเนี่ย เจ้า ก็เฮาก็ได้ก่ำลังจะเปิดฮับสมัครเนาะ เดี๋ยวสามารถตี้จะไปดูได้ในลิงก์ของ อบจ. ลำปาง ในเพจของ อบจ. ลำปางนะเจ้า เจ้า เฮาก็จะเปิดรับสมัครตางออนไลน์ ไปจ๋นเถิงวันตี้ 2 มิถุนายน โอ้ นะเจ้า หลังจากนั้นเนี่ย พอเฮาได้คลิปจากน้องๆ มาแล้ว ซึ่งอันเนี้ยน้องๆ ก็จะต้องไปฝึกซ้อม ส่งคลิปมา แล้วก็สร้างสรรค์ดนตรีเข้ามา เจ้า พอเฮาได้มาแล้ว เฮาก็จะมีคณะกรรมการ เจ้า ซึ่งจะเข้ามาดูว่าวงไหนตี้เข้าต๋ากรรมการเนาะ แล้วก็ เจ้า จะเอามาจัดประกวดกั๋น
เจ้า
แบบสดๆ เลย เจ้า ในวันงานวันตี้ 7 มิถุนายน เจ้า ตี้ไร่ผดุงธรรมนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหกวงตี้จะเข้ารอบ ในรอบสุดท้ายวันตี้ 7 มิถุนายน
คือเฮาคัดมาแล้ว ใจ้ คัดผ่านในก๋านส่งคลิปอะหยังต่างๆ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเหลือแค่หกวงหัวกะทิเนี่ย
ใช่ละ
ตี้เฮาจะมีก๋านแบบเปิดม่านโชว์ก๋านแสดงยิ่งใหญ่ เจ้า แล้วก็เป๋นก๋านเปิดเวทีหื้อน้องๆ เนี่ยได้แสดงความสามารถ แล้วก็ช่วงชิงชัยเป๋นตั๋วแทนของภาคเหนือ
ถูกค่ะ
ไปชิงชัยระดับประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ใจ้แล้วเจ้า
ขนลุกเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เริ่มฮึกเหิมแล้วแบบ ใค่หัน
เจ้า เขาฮ้องว่าประลองสุดยอดเยาวชนคนดนตรีนะคะ เจ้า ก็จากทุกๆ ภูมิภาคเลย เจ้า ภูมิภาคเหนือนี่จังหวัดลำปางเฮาก็ได้ฮับเกียรติได้เป๋นผู้จัดงาน เจ้า ก็จะฮับสมัครตึงเก้าจังหวัดเลยนะเจ้า
เจ้า เปิดรับเลย มาเลย
เปิดรับเลย ใจ้ละ
เจ้า ทีนี้เงื่อนไขเรื่องของอายุล่ะเจ้า เอ๊ะ แบบไหนที่จะเรียกว่าอายุเท่าไหร่เป็นเยาวชนที่สามารถเข้าเงื่อนไขในก๋านประกวด น้องๆ ตี้ฮับฟัง แล้วก็ผ่อรายก๋านเจ้านี้ตี้ภาคเหนือก็จะได้เตรียมตั๋วตวยเจ้า นายก
เจ้า สำหรับเวทีก๋างของมูลนิธิอาจารย์สุกรี เจริญสุข เปิ้นก๋ำหนดไว้ตี้ 15 ถึง 25 เนาะ เจ้า แต่ว่าสำหรับของจังหวัดลำปางเฮาเนี่ย เฮาบ่ก๋ำหนดอายุ ขอคือบ่เกิน 25 ปี๋ เจ้า ละอ่อนตั้งแต่ 10 ขวบ ถ้ามีความเก่งทางด้านดนตรี เพราะทุกวันนี้ละอ่อนน้อยๆ เจ้า นายกเคยไปหันนะเจ้า เปิ้นเล่นดนตรีเหมาะขนาด น่าฮักตวย
แม่นเนาะ
เปิ้นก็จะสามารถเข้ามาร่วมประกวดได้ อาจจะในวงอาจจะมีปี้ๆ อายุ 15 16 20 แล้วก็มีน้องๆ อายุ 10 ขวบอย่างเงี้ย เจ้า ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมแข่งขันได้หมดเลย โอ้ เปิดโอเพ่น เจ้า สำหรับเด็กทุกวัยเลยค่ะ
เจ้า เรื่องของรายละเอียดก๋านสมัคร จะกรอกใบสมัคร เงื่อนไขกติกาอะหยังจะใด ผ่อได้ตี้เพจเฟซบุ๊กของ อบจ. ลำปางได้เลยนะเจ้าเนาะ ได้เจ้า อ่ะ เอาเป๋นพาร์ทของเรื่องของดนตรีพื้นบ้าน เฮาจะมีก๋านประชันชิงชัยในโซนของภาคเหนือ วันใดย้ำกั๋นแหมสักกำนึ่งเจ้า
เจ้า ของจังหวัดลำปางเอง เฮาก็จะจัดเฉพาะเยาวชนของจังหวัดลำปางนะเจ้า ในวันตี้ 7 มิถุนายน ส่วนวันตี้ 8 มิถุนายนก็จะเป๋นก๋านประกวดกั๋นในเก้าจังหวัดของภาคเหนือ เยาวชนจากทั้งเก้าจังหวัดก็จะมารวมกั๋น รวมทั้งของลำปางตวย เจ้า นะเจ้า ตี้จะได้รับรางวัลแชมป์ของลำปางไปก่อนในวันตี้ 7 ก็จะมาประกวดแหมครั้งนึ่งในวันตี้ 8 ระดับภูมิภาคนะคะ แล้วก็ต้องขอเสริมเติมแหมน้อยนึ่ง สำหรับกิจกรรมตี้จะมีในวันตี้ 7 และวันตี้ 8 นะเจ้า เฮาก็จะมีก๋านแสดงซอเนาะ ของน้องๆ เยาวชนจากอำเภอแจ้ห่ม
เจ้า
เป๋นน้องๆ เยาวชนรุ่นน้อยๆ แต่ว่ามีความสามารถในก๋านซอสดได้ดีมาก น่าฮักมากเลยเจ้า
เจ้า
รวมทั้งจะมีโชว์ของธวัชเมืองเถิน ซึ่งอันนี้ก็มีแฟนคลับติดตามนะคะ เจ้า ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ เจ้า หลากหลายเรื่องราว ทั้งกิจกรรมตี้เกี่ยวกับศิลปะ จะมีอาจ๋ารย์ปรีชา เถาทอง ศิลปินแห่งชาติ เปิ้นมาจ้วยสอนละอ่อนลำปาง หื้อวาดภาพจิตรกรรมได้อย่างสวยงามนะเจ้า โอ้ มีชมรมครูทัศนศิลป์ของจังหวัดลำปาง มีอาจ๋ารย์จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตลำปาง มาจ้วยกั๋นเวิร์กช็อปด้านศิลปะหื้อกับละอ่อนเยาวชนลำปาง นอกจากนั้นก็ยังจะมีเวิร์กช็อปสอนย้อมผ้าครั่งนะคะ
เจ้า
ต๋อนนี้ผ้าครั่งสำหรับจังหวัดลำปางนี่ถือว่าอินเทรนด์มากนะคะ
มากค่ะ
เราสนับสนุนย้อมผ้าครั่งมาได้ 2 ปีละ
เจ้า
ก็มีก๋านตื่นตั๋ว ผ้าครั่งก็จะก๋ายเป๋นสินค้าอัตลักษณ์ของลำปางในอนาคต เจ้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปสอนย้อม
เจ้า
แล้วก็สามารถตี้จะนำผ้าตี้เป๋นของตั๋วเก่า ผ้าเก่าละ อยากจะเปลี่ยนสีเป๋นสีอินเทรนด์แบบสีครั่ง ก็สามารถจะนำมาย้อมได้ใน
เจ้า
งานของเฮา
เจ้า
และนอกจากนั้นก็จะมีก๋านสอนก๋านนุ่งซิ่น สอนวิธีห่มสไบแบบ เจ้า ถูกต้องต๋ามอัตลักษณ์ล้านนาเนาะ แล้วก็จะมีจุดหื้อถ่ายรูปตวยนะเจ้า
เจ้า
ก็กิจกรรมในงานก็มีมากมาย มีตึงก๋านแสดงโชว์ มีตึงก๋านเวิร์กช็อปนะคะ มีศิลปินดังๆ มาโชว์ผลงานของเปิ้นตวยเพราะฉะนั้นก็จะขอเชิญชวนมาร่วมในกิจกรรมก๋านจัดประลองเยาวชนคนดนตรีของภูมิภาคเหนือนะเจ้า
โอ้
วันตี้ 7 ตี้ 8 มิถุนายนตี้จะถึงนี้เจ้า
เจ้า
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงเย็น
เจ้า รับรองว่ากิจกรรมความพิเศษจุใจ๋อย่างแน่นอนคนฮักศิลปะวัฒนธรรม
จุใจ๋มาก
โดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดลำปางตวยนะเจ้า ค่ะ งานนี้พลาดบ่ได้แต๊ๆ หันก่อคุณผู้ชม เป๋นหยังถึงตั้งจื้อประเด็นในวันนี้ว่าลำปางม่วนคึ มันม่วนคึแต๊ๆ เลยนะเจ้า เจ้า เพราะว่าหลากหลายกิจกรรม นอกเหนือจากดนตรีปื้นบ้านแล้ว ตี้ตาง อบจ. ลำปางเปิ้นได้มีก๋านสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมผ่านเยาวชนหื้อเป๋นตั๋วกลางในก๋านประชาสัมพันธ์ แล้วก็เผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอันดีนะเจ้า มีแหมนึ่งงานเจ้าคุณผู้ชม ตี้จื้อเนี่ยสะดุดหูพิธีกรขนาดเลยก็คือลำปางเฮลตี้แดนซ์
ค่ะ
2025 เป๋นหยังต้องเป๋นลำปางเฮลตี้แดนซ์ คือก๋านเต้นแอโรบิกธรรมดาทั่วไปกา หรือเป๋นก๋านเต้นอะหยังจาใดพ่องเจ้านายกเจ้า
เจ้า สำหรับก๋านจัดประกวดลำปางเฮลตี้แดนซ์นะคะ ก็วัตถุประสงค์ของก๋านจัดงานก่อนเนาะ เฮาต้องก๋านตี้จะสร้างเสริมสุขภาพหื้อกับปี้น้องประชาชนคนลำปาง นโยบายของ อบจ. ลำปางก็คือต้องก๋านป้องกั๋นก่อนเจ็บป่วยเนาะ หรือทำเรื่องของ preventive medicine นะคะ เจ้า ทุกวันนี้คนเฮาเนี่ยป่วยด้วยโรค NCD เยอะมาก
แม่นเจ้า
โรคความดัน เบาหวาน หัวใจ๋ และในตี้สุดกิ๋นยานักๆ ก็จะไปจบลงตี้โรคไต
แม่น
อันนี้เป๋นปัญหาระดับประเทศเลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งตี้สำคัญตี้สุดเลยในก๋านสร้างเสริมสุขภาพ
เจ้า
ก็คือเรื่องของก๋านออกกำลังกาย ออกกำลังกายทุกวันนี้ อันปี้ๆ น้องๆ ในชุมชน แต่ละชุมชนเนี่ย เปิ้นก็จะมีก๋านเต้นแอโรบิกพ่อง
แม่นเจ้า
นะเจ้า เดินวิ่งพ่องอะหยังพ่อง แต่ว่าอาจจะบ่ได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เฮาก็เลยทำมาตั้งเป๋นโครงก๋าน เอาบาสโลบ ซึ่งเป๋นก๋านเต้นกึ่งแอโรบิก กึ่งฟ้อน ผสมกั๋นเนาะ จังหวะจะก๋างๆ เจ้า แล้วก็มีความม่วน เจ้า ได้ตึงสุขภาพก๋ายสุขภาพใจ๋
เจ้า
เพราะต๋อนเต้นไปก็ม่วนไป บ่ฮู้ท่านพิธีกรเคยเต้นก่อเจ้า บาสโลบ
อันเนี้ยคือเกยหันบ่ดายเจ้า เกยหันในโซเชียลก็หันได้ว่าได้รับความนิยมอะค่อนข้างสูงเลย
ใช่
แล้วเปิ้นจะปาแบบเจ้าหมู่ คือก๋านเต้นแบบบาสโลบเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างนึ่งก็คือ มันจะเต้นมาจากอินเนอร์ข้างในของผู้เต้น
ใช่ค่ะ
บ่ใจ้ว่าเต้นต๋ามท่าบ่ดายเจ้าคุณผู้ชม มันจะต้องเต้นแล้วหน้ามันจะมา วู้ อู้ อย่า อารมณ์มันจะเป๋นประมาณนั้น
ใจ้ เพราะมันผสมผสานระหว่างแอโรบิกกับฟ้อนเนาะ
แม่น
ก็จะต้องมีก๋านเอ็กซ์เพรสชัน ม่วนไปตวย
แม่นเจ้า เนี่ยคือความสุขจากข้างในออกมาข้างนอก ใช่ แล้วก็ร่างกายก็จะดีไปตวย ก็ได้สุขภาพร่างกายตี้แข็งแรง ตี้สำคัญนะเจ้า เรื่องเนี่ยตะเกียตั้งตี้อันนายกเปิ้นได้อู้ก็คือว่าเรื่องของสุขภาพ ก๋านเจ็บไข้ได้ป่วยของประชากรคนไทยนะเพิ่มสูงขึ้นตวย
ใช่
เรื่องเนี่ยมันก็คือเหมือนกับหนึ่งโครงการต่อยอดได้ 10 โครงการเลย คือหลายๆ โครงการมันสามารถมาเชื่อมโยงกั๋นได้กับโครงการนี้โครงการเดียว แล้วก็เป๋นความร่วมไม้ร่วมมือตี้เฮาจะหันเรื่องของมิติก๋านประสานงานส่งเสริมกั๋นหลากหลายหน่วยงานตวยแม่นก่อเจ้า
ใจ้เจ้า อันเนี้ยเป๋นเรื่องของสุขภาพอย่างตี้บอกแล้วเนาะ เจ้า วัตถุประสงค์คือต้องก๋านบ่ใจ้ประกวดเต้นรำสวยงามอย่างเดียว
เจ้า
แต่ตี้สำคัญก็คือต้องได้สุขภาพไปตวย เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องร่วมมือกับทางสำนักงานสาธารณสุขในแต่ละอำเภอนะเจ้า เป๋นคนตี้จะมาจ้วยเฮาในก๋านดูแลหื้อปี้น้องประชาชนเนี่ยได้ออกมาเต้นบาสโลป
เจ้า
เพื่อประกวดกั๋นอย่างเป๋นระบบแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ เจ้า จริงๆ โครงก๋านนี้ อบจ. ลำปางเริ่มมาตั้งแต่ประมาณก๋างปี๋ตี้แล้วนะเจ้า เริ่มไล่ขึ้นมาตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน
เจ้า
ระดับตำบล จ๋นมาเถิงต๋อนนี้เฮาได้แชมป์แต่ละอำเภอ ถึง 13 อำเภอมาแล้วนะเจ้า
<laughs> รับรองว่าโครงก๋านนี้บ่มีปุ๊ดกึ่งปุ๊ดก๋าง
บ่มีปุ๊ดกึ่งปุ๊ดก๋าง
เฮาต้องเยียะต่อเนื่องอย่างแน่นอนแล้วมีงานแถลงไปแล้วแม่นก่อเจ้า
ใจ้ แถลงข่าวก๋านจัดงาน ซึ่งจะจัดประกวดแชมป์นะคะ ของระดับจังหวัด
เจ้า
ก็คือเอาแชมป์แต่ละอำเภอ 13 อำเภอเนี่ย มาแข่งขันกั๋นในวันตี้ 31 พฤษภาคม เจ้า ตี้จะเถิงนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านจัดกิจกรรมแบบยิ่งใหญ่
เจ้า
เพราะว่าเฮามีตึง 13 อำเภอมาแข่งกั๋น
เจ้า
นอกจากนั้นเฮาก็จะจวนคนตี้อาจจะบ่ได้เป๋นแชมป์ แต่ว่ายังต้องก๋านตี้จะออกก๋ำลังก๋ายต่อเนื่อง หรือกลุ่มเต้นอื่นๆ ตี้ต้องก๋านจะมาโชว์
เจ้า
ก็จะรวมพลคนเต้นบาสโลป เจ้า โชว์อย่างยิ่งใหญ่นะคะ จ๋ำนวนประมาณ 3,200 คน
อันนั้นวันงานตี้จะมีขึ้น แต่วันงานแถลงนะคุณผู้ชม ต๋ามภาพตี้คุณผู้ชมหันตี้ขึ้นหน้าจอบ่าเดี่ยวเนี่ย อันนี้แค่บรรยากาศงานแถลงนะ
ค่ะ
ละเอกละอ่อนมาเปิ้นเต้นกั๋นคือขนาดเลย คือขนาด ในงานวันนั้น แล้วก็แต่งชุดแต่งอะหยังกั๋นแบบว่าม่วนขนาดเลยและแต่ละคนก็คือมีอินเนอร์
เจ้า
คือเต้นออกมาจากข้างในอารมณ์ที่สนุกและมีความสุขจริงๆ นะเจ้า ถ่ายทอดออกมา ซึ่งโครงก๋านเนี่ยคุณผู้ชม ต๋ามภาพตี้คุณผู้ชมหันเนี่ยคือเป๋นภาพบรรยากาศในวันนั้น ต้องบอกว่าเฮาหันเรื่องของความสนใจ๋ ใส่ใจ๋ในด้านของสุขภาพพลานามัยของปี้น้องประชาชนในพื้นที่นักขึ้นตวย กำนี้เจ้าแถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้ว คนก็ใค่ฮู้แล้วกาว่ากฎเกณฑ์ก๋านกติกาอะหยังจาใด มันมีก๋านตัดสินจาใดพ่องเจ้านายก
เจ้า ก็อย่างตี้บอกเนาะว่าอันนี้เป๋นวัตถุประสงค์สองอย่าง ก็คือประกวดเต้นตวย แล้วก็ประกวดด้านสุขภาพตวย
เจ้า
เพราะฉะนั้นคะแนนตี้หื้อเนี่ยก็จะแบ่งเป๋นสองส่วน
เจ้า
ส่วนนึ่งก็คือเวลาเฮาแข่งเต้นก็ความสวยงาม ความพร้อมเพรียง ชุดประกวดมีความงดงามก่อ อย่างจะใด เจ้า ความพร้อมในเรื่องก๋านเต้นเนาะ เจ้า แต่ส่วนตี้สำคัญแหมส่วนนึ่งก็คือเรื่องของคะแนนด้านสุขภาพ แล้วก็คะแนนก๋านมีส่วนร่วม เจ้า ของทุกเพศทุกวัยนะคะ อันนี้ถ้าสมมติว่ามีผู้สูงอายุหรือมีป้อจาย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเต้นบาสลบนี่ส่วนใหญ่จะเป๋นแม่ๆ เจ้า เป๋นแม่ญิงนะเจ้า เจ้า ถ้ามีเพศชาย มีสุภาพบุรุษมาร่วมด้วย เจ้า ก็จะได้คะแนนเพิ่ม ถ้ามีผู้สูงอายุ มีละอ่อนน้อยๆ เจ้า มาร่วมเต้นด้วย ก็จะได้คะแนนเพิ่ม
อันนี้เป๋นคะแนนพิเศษ นายกบอกแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เตรียมตั๋วกั๋นไว้หื้อดีๆ แล้วก็ไปวางแผนตวยว่า เอ๊ะ เฮาจะวางคนไหนไว้จุดไหนมุมไหน ซ้อมกั๋นหื้อดีๆ
ใช่
ก๋านตี้เฮาได้มีส่วนร่วมกั๋นก็คือในชุมชน อันนี้ก็คือเป้าหมายสำคัญเหมือนกั๋น ตี้ตาง อบจ. ก็หื้อหันความสำคัญ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเรื่องของก๋านมีกิจกรรมร่วมกั๋นในก๋านส่งเสริมด้านสุขภาพตวยนะเจ้า อันนี้ละขว้างบ่ได้แต๊ๆ เจ้า กำนี้เจ้า แพลนในอนาคตเฮาตั้งเป้ามาตั้งแต่ก๋างปี๋ตี้แล้วละ มาจ๋นเถิงปี๋นี้ ในอนาคตตังหน้าเจ้า เฮาจะมีก๋านส่งเสริมสุขภาพในมิติไหนแหมพ่องเจ้านายก หื้อมันยั่งยืนนะเจ้า บ่ใจ้ว่าเวลาเยียะมาเหมือนอย่างนายกบอกว่า เอ๊ะ เฮาเยียะมาตี้ผ่านมาเนี่ย มันจะมีปุ๊ดกึ่งปุ๊ดก๋าง เฮาหันโครงก๋านเนี่ย ตี้มันหันแล้วว่า เอ้ย มันไปต่อได้นะ เรื่องก๋านส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็มันบ่น่าเบื่อตวยเจ้า
เจ้า ก็อันนี้ก็ต้องเรียนว่าเฮาจัดระดับจังหวัดนี่เป๋นครั้งแรกนะคะ เจ้า ในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีบางอำเภอเปิ้นจัดมา 2-3 ปี๋ละ เจ้า เนาะ อันนี้ได้ประโยชน์เพราะว่าประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เจ้า เพราะเปิ้นก็จะมีแรงจูงใจ๋ในก๋านตี้จะต้องไปฝึกซ้อมกั๋นทุกวัน
แม่น
ทุกวันนี้แม่ๆ นี่ก็ไปซ้อมกั๋นตึงวัน เพราะว่ารอก๋านประกวดเนาะ
เจ้า
อันนี้ได้ในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะคะ เจ้า ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คะแนนตี้ใส่เข้ามาเป๋นเกณฑ์ก๋านตัดสินก็จะมีเรื่องคะแนนด้านสุขภาพตวย ถ้าคุณลดความดันเบาหวาน ลดรอบเอว เจ้า ลดน้ำหนักได้ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นคะแนนเพิ่ม
อันนี้ต้องมาแบบมาวัดความดันกั๋นหน้างานเลยก่อเจ้า
เจ้า เปิ้นจะต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบก่อน โอ้ ก่อนและหลังเนาะ อ๋อ ว่ามีผลเลือดเป๋นจาใด
เจ้า
น้ำหนักตั๋วตาใด รอบเอวตาใด แล้วพอหลังจากเต้นไปแล้วอย่างต่อเนื่อง 6 เดือนเนี่ย
เจ้า
เพราะอันนี้เฮาเริ่มมาตั้งแต่มิถุนายนเนาะ
แม่นละ
จ๋นเถิงต๋อนนี้ก็ประมาณกึ่งเดือน กึ่งปี๋ละ โอ้ 6 เดือนมาละ
เจ้า
ได้ผลด้านสุขภาพดีก่อเนาะ โอ้ และอันนี้ อบจ. ก็ตั้งใจ๋ว่าเฮาก็จะจัดเป๋นประจ๋ำทุกปี๋นะเจ้า
เจ้า
หลังจากจัดประกวดแชมป์ระดับจังหวัดแล้ว
เจ้า
ก็จะต้องเริ่มต้นหาแชมป์ระดับอำเภอในปี๋ใหม่ ในปี๋งบประมาณใหม่ต่อไปเรื่อยๆ
ต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องไปเลยค่ะ เพราะสำคัญที่สุดด้านสุขภาพนี่คือต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ถึงจะได้ผล
เจ้า
แล้วก็จะมีปี้น้องบางคนตี้อยู่ในบางอำเภอ ตี้เขาจัดประกวดกั๋นมาประมาณ 2-3 ปี๋ละ
เจ้า
เดินมาบอกนายอำเภอบอกว่า เนี่ย สมัยก่อนเวลาจะไป อย่างก็ บริจาคโลหิตนะคะ เจ้า ก็จะบริจาคไม่ได้ เพราะสุขภาพบ่ดี แต่หลังจากมาออกกำลังกาย มาเต้นบาสโลปอย่างต่อเนื่องเนี่ย เดี๋ยวนี้สามารถบริจาคโลหิตได้แล้ว อันนี้ถือว่าสุขภาพดีขึ้น
แม่นนะคะ เจ้า
ซึ่งอันเนี้ยเป๋นเรื่องตี้ อบจ. ลำปางอยากหื้อหัน สำหรับประชาชนคนลำปางทุกเพศทุกวัยนะคะ เข้ามาร่วมได้ และเราก็จะจัดอย่างต่อเนื่อง เจ้า เป็นประจำทุกปี๋
เอาเลย
ในอนาคตถ้า 3 ปี๋ 5 ปี๋ต่อจากนี้ เจื้อว่าคนลำปางจะต้องมีสุขภาพดีขึ้น NCD ต้องลดลงในจังหวัดลำปาง
นี่คือเป้าหมาย
ใช่ค่ะ
ตี้เฮาวาดหวังไว้
ใช่ค่ะ
ตี้เฮาบ่ได้หวังแค่ว่าเป๋นปี๋งบประมาณไป ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราหวังในระยะยาวต่อไปอย่างต่อเนื่องตวย
ใช่
เพราะว่าเฮาเยียะแบบยั่งยืนตวยนะเจ้า
เราอยากจะทำหื้อก๋านออกกำลังกายเป๋นวิถีชีวิตประจำวันของคน
เหมือนเป๋นเรื่องปกติตี้ตื่นมาต้องสีเขี้ยว จะอั้นเต๊อะเนาะ มันก็เจ้า
แลงมาต้องอยากหื้อไปเต้นบาสโลปละ ถ้าบ่อั้นจะเหมือนกับขาดอะหยังไป
แม่นเจ้า อันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งก๋านส่งเสริมตี้ดีจัดนักเลยนะเจ้า ในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง โดย อบจ. จังหวัดลำปางนะเจ้า สุดท้ายนี่เจ้า อยากจะหื้อทางท่านนายกเจ้าได้ฝากประชาสัมพันธ์ ค่ะ สื่อสารไปยังคุณผู้ชมตี้ฮับชมรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ ตึงสองกิจกรรม รวมถึงช่องทางประชาสัมพันธ์ในการติดตามข่าวสารต่างๆ ตวยเจ้า
ค่ะ ก็สำหรับกิจกรรมต่างๆ โครงการต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะเจ้า สามารถรับชมได้ตางเพจเฟซบุ๊กของ อบจ. ลำปาง หรือเข้าไปตี้เว็บไซต์ของ อบจ. ลำปางก็ได้ นอกจากนั้นก็ยังมีช่องทางตี้เป๋น TikTok เป๋น YouTube Channel นะคะ สามารถไปติดตามได้ เฮาก็จะคอยอัปเดตกิจกรรมตลอดเวลา สำหรับโครงการต่างๆ ตี้เฮาทำไป
เจ้า ก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะเจ้า คุณผู้ชม วันนี้รายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือนะเจ้า ขอขอบคุณนางสาวตวงรัตน์ โล่สุนทร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ตี้ได้เข้ามาฮ่วมอู้จ๋าในช่วงสนทนาในวันนี้นะเจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมเจ้า ช่วงนี้เฮายั้งกั๋นก่อนสักกำเจ้า ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ